สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวหน้ามาแนะนำนะคะ เพราะว่าหลายคนถามเยอะมากว่าพี่วีใช้อะไรนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Fairy Gold Fairy Serum นะคะเซรั่มตัวนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็น แล้วก็เจ้าตัวนี้จ้าตัวนี้นะคะจะเป็น Fairy Gold นะคะเป็นตัวครีมทากลางคืนนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปบำรุงผิวหน้ากัน และบีจะบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยมีข้อดียังไงบ้างนะคะ ทุกคนไปค่ะ
Fairy Gold เซรั่มตัวนี้นะคะ จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำลดปัญหาผิวหยาบกร้านลดเลือนริ้วรอย ผิวใสเนียนนุ่มชุ่มชื้น หน้าตึงกระชับชะลอความแก่แล้วก็บำรุงผิวหน้าให้ขาวใสด้วยค่ะ แถมยังช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าสร้างเซลล์ผิวใหม่สร้างคอลลาเจนให้กับผิว ผลัดเซลล์ผิวภายใน 7 วันเซตนี้เลยค่ะเซรั่ม Fairy Gold นะคะ แนะนำเลยเซตนี้ตอบโจทย์มาก ๆ ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวทากลางคืนนะคะ Fairy Gold Cream นั่นเอง ตัวนี้นะคะมีสารสกัดหลัก 6 ชนิด มีวิตามิน E วิตามิน C คอลลาเจน โกจิเบอร์รี่ สารสกัดจากน้ำนม แล้วก็ไข่มุกธรรมชาติ ใช้ 2 เซตนี้คู่กันนะคะ บอกเลยว่าปังมากช่วยลดเลือนฝ้าเก่าไม่ทำให้ผิวหน้าบางนะคะ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนอีกต่างหาก ส่วนใครนะคะที่สนใจ เดี๋ยวพีจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะเพื่อนๆ เขายังมีชิงโชคให้ลุ้นทองคำด้วยนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยเปิดฝาที่ใต้กล่องนะคะ ก็จะมี QR code นะคะ ให้เราขูดนะคะ ใช้เหรียญขูดได้เลย แล้วก็มาลุ้นโชคกันนะคะเขามีชิงทองคำด้วยนะคะ ทุกคน ใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวบีจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ ไปลุ้นกันเลย
สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็เดี๋ยวบีจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ